โอ้ยเข้าแบบดีกว่า
เอ๊ะมันอะไรกันนี่
สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุถามว่าคือใคร
วันนี้กับผมโลมากันในเกม Minecraft นั่นเองครับมา
หลานชายของคุณย่าตุ๋มนะฮะ หลานชายของย่าตุ๋มไม่ได้หนีไปไหนนะครับอยู่ที่พื้นข้างเตียงนั่นแหละ
วันนี้ผมจะ
ข้างๆศพคุณย่า ชื่อนายสุภโชติ
ไปเตรียม
ชื่อเล่นชื่อมะพร้าวอายุ27 ปี
เดี๋ยวจะมาอันนี้ก่อนนะ
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวได้นะครับแล้วก็นำไปสอบสวนที่
เดี๋ยวเราจะนอก เดี๋ยวพานี้เราจะนอกเราจะไม่ทำเกี่ยวกับเรื่องเหมืองก่อนนะ
ท้องที่เกิดเหตุนะนี่คือสอนอลาดพร้าว
เอ้ยเดี๋ยว
ท่านผู้ชมครับ
part ที่แล้วหลอมเลยยังไม่ได้เอาออกมาเลย
คุณชมพู่สรันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนี่คือมะพร้าวนะฮะคนก่อเหตุ
เดี๋ยวเหล็กๆเอาออกมา
แทงย่าแท้ๆตัวเองจนเสียชีวิต
โอ้โหเขาเรียกว่าเส้นทางลูกคุณหนู
นี่คือภาพเหตุการณ์ช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมา ในซอยลาดพร้าว 117ห่างจากอพาร์ตเมนต์ที่เกิดเหตุประมาณ 200 เมตร
เดี๋ยว ใจเย็นๆนี่ เย็นๆนะ
เที่ยงคืน 54 นาที
เอา stone cutter ด้วย
จะเห็นมะพร้าวเนี่ยสวมเสื้อคอกลมแขนสั้นสีกางเกง
เดี๋ยววันนี้ผมจะ ไปทำฟาร์มนั่นเองนะครับ
เดินผ่านมาที่หน้ากล้องวงจรปิดออกจาก
แต่ผมจะทำฟาร์มให้ NPC ก่อนนะครับ
อพาร์ตเมนต์ตรงนี้ มุ่งหน้าไปยังปากซอย
เดี๋ยวก่อน
นี่นะฮะ เที่ยงคืน
ไม
เกือบ่ตีหนึ่ง ออกจากหอพัก
โอ้
ที่เขาอยู่กับย่าเนี่ย
ย เอา
แล้วไปยังปากซอยแล้วเดินวนกลับมายังหอพัก
อีก
หรือว่าอพาร์ตเมนต์เนี่ยนะฮะ
เอา
เหมือนกับคนคิด
ตกใจ เสียงฟืดเลย
หรือว่าเครียดหรืออะไรอยู่สักอย่าง
เปิดเสียงให้ดังเลย
ก้มหน้าก้มตา
จะได้รู
สุด้ท้ายเดินกลับเข้ามาที่อพาร์ตเมนต์
ตัวล่วงหน้า เดี๋ยวเข้าบ้าน
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
นี่ บ้านไม่เกรียมเลย
นี่ช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
นี่เป็นไง
ก่อนที่ช่วงสายๆวันนี้ ชาวบ้านจะแจ้งเหตุว่าคุณย่าตุ๋ม ย่าของนายมะพร้าวเนี่ยถูกนายมะพร้าวแทงจนเสียชีวิตอยู่ในห้อง
โอ้ย
ขณะที่เจ้าหน้าที่
ตกใจ หัวใจแทบวาย
นำร่างผู้ตายขึ้นรถกู้ภัยเพื่อส่งไปชันสูตรตามขั้นตอนนะครับ
นอนนอนนอน เอ้ยอย่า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 
ญาติที่ทราบข่าวกันแล้วก็เดินทางมาที่เกิดเหตุนะฮะที่อพาร์ตเมนต์ตรงนี้
บอกว่าอย่าอย่านะ
น้องชายแท้ๆของย่าตุ๋มก็มา
อย่านอนกรนเด็ดขาดเดี๋ยวเขาโดน
เดินตามเจ้าหน้าที่
เดี๋ยวหาว่ากรอบ ท่านผู้ชมคิดเอาเองนะครับว่า
มายกมือไหว้ร่างของพี่สาวนะครับ
ไปก็ ถ้าผมนอนกรนอะทุก part อะ
ทางป่อเต็กตึงก็มาลำเลียงศพ
ผม ท่านผู้ชมก็จะ
ไปชันสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจตามขั้นตอนนะครับ
นึกนะครับว่าเอ๊ะผมไปก๊อปใครมา ไม่ต้องบอกครับ
พันตำรวจเอกรุ่งสกลบุญประทีผู้กำกับการสน.
ท่านผู้ชมก็ต้องจะรู้อยู่แล้วนะ
ลาดพร้าวบอกว่าจากการสอบปากคำมะพร้าวหลานชายของผู้ตายในเบื้องต้นเนี่ย
ดูมันทำ
สารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุลงมือฆ่าย่าจริงๆโดยบอกว่าปกติ ตัวเองไม่ได้พักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้กับย่า
ผมว่า ผมพูดผิดครับ
ก็มักจะเดินทางไปกลับระหว่างที่พักของเขากับอพาร์ตเมนต์ของย่า
ต้นคลิปผมพูดผิดคือผมจะมาทำฟาร์ม
จนเมื่อ2 สัปดาห์ก่อน
sugar cane
เขาได้ย้ายมาอยู่กับย่า นายมะพร้าวเนี่ยอ้างกับตำรวจนะครับบอกว่าก่อนจะก่อเหตุแทงย่าเนี่ย ถูกย่าต่อว่าแล้วก็บ่นจนมีปากเสียงทะเลาะกัน ด้วยความเก็บกด ก็เลยออกจากห้องพัก ไปซื้อมีด เพื่อเอามาก่อเหตุเมื่อช่วงเช้า ก็ไม่รู้จะเป็นช่วงวงจรปิดตรงนั้นหรือเปล่า
โอ้โหตั้งใจเดินออกจากบ้านพักไปซื้อมีดอ่ะ
แล้วดูเคร่งเครียดเหมือนตึกตองอะไรแล้วก็เดินก้มหน้าก้มตาย้อนกลับเข้าไปที่ห้อง
โอเค
จนเช้าเนี่ยมาแทงย่า ซึ่งจากการตรวจสอบประวัติของนายมะพร้าวนะครับพบว่าอยู่ระหว่างการรักษาอาการทางจิตเวชนะฮะ
อืม
แล้วมีประวัติเคยเสพยาเสพติดเคยบำบัดเรื่องของการติดยาเสพติด มีดที่ใช้ก่อเหตุตำรวจตรวจยึดเอาไว้ได้นะครับ เพราะว่าอยู่ในห้องที่เกิดเหตุนั่นแหละ
ค่ะ
เป็นมีดทำครัวนะฮะผู้ต้องหาบอกว่าออกไปซื้อนี่ฮะ ออกไปซื้อมา3 ทุ่มเมื่อคืน ก็คือคืนวันที่6 กุมภาพันธ์น่ะเมื่อคืนนี้
ค่ะ
เดี๋ยวจะมาทำฟาร์มข้างนอกนะ
แล้วช่วงสักเข้าสู่วันที่7คือเที่ยงคืนกว่าๆเกือบตีหนึ่งอ่ะ ที่กล้องวงจรปิดที่คุณชมพู่สรพัฒน์ลงพื้นที่ไปจะเห็นเขาเดินไปเดินมาอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์
อืม
เหมือนกับคิดตรึกตรอง ดูเคร่งเครียด ก้มหน้าก้มตาวนไปวนมา ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ตอนนั้น
ค่ะ
ตัดสินใจเดินกลับเข้าไปในห้องแล้วก็บอกว่าเมื่อเช้าเนี่ย เขาแทงย่าเสียชีวิต
โอ้โหคุณผู้ชมคะอย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปข้ออ้างของเขาก็คือคุณย่าบ่นคุณย่าต่อว่า
ใช่
แต่คุณย่าก็บ่นด้วยความรัก
ครับ
เป็นย่าหลานกันแท้ๆเราก็เลยอยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้นะคะ บันทึกเอาไว้ตอนที่คุณย่ากับหลานชายที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยอยู่ในห้องพักด้วยกันก็คือห้องพักที่เกิดเหตุนั่นแหละ จริงๆแล้วมันก็หลายเดือนแล้วนะคะตั้งแต่16สิงหาคมปีที่แล้วมันสั้นๆแหละค่ะแต่จะได้ยินเสียงคุณย่า
อืม
ตุ๋มคุยกับนายมะพร้าวหลานชายตัวเอง
อืมอืม
จะมีลักษณะที่ว่าคุณย่าก็ ติงนายมะพร้าวเรื่องห้องน้ำว่าใช้ห้องน้ำยังไงเปียกขนาดนี้มีเสียงคุณย่าถอนหายใจแต่คุณย่าก็บอกว่าอ่ะไปนอนได้แล้วคุณผู้ชมลองฟังดูดีกว่าค่ะ
โอเค
เขาใช้ห้องน้ำยังไงเปียกขนาดนั้นน่ะ
ทำฟาร์มได้เลย
เออ เออเออเออเดี๋ยวนอนได้แล้ว
โอ้โหคือจะบอกว่าคุณย่า ต่อว่า คุณย่าบ่นไม่น่าจะได้หรอกนะคะคือฟังแบบนี้แล้วคุณย่าก็เตือนแหละ
เออ
คือไม่ได้เป็นเรื่องผิดปกติเลยนะฮะ
ค่ะแล้ว
ถูกพ่อถูกแม่ว่าบ่อยๆว่าทำไมไม่นั่นอย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้
แต่บอกตรงคุณภาคภูมิคุณผู้ชมพอได้ยินเสียงคุณย่าแล้วใจหายเลยเนาะ
แล้วใช้ห้องน้ำ
คุณย่าอายุ 60 กว่าแล้วก็เตือนด้วยความรักอ่ะ
เดี๋ยวเบื้องหลังผมจะมาทำฟาร์มให้มันดูใหญ่ๆกว่านี้
ขนาดเตือนว่าห้องน้ำทำไมเปียกขนาดนี้สุดท้ายก็เออไปนอนก็
นี่
เออ
ไม่ได้ว่าอะไรนะ
คือนายมะพร้าวบอกมาอยู่กับย่า2 อาทิตย์
โอ้โห
แล้วย่าชอบบ่นชอบว่า
แต่อันนี้คือ7 เดือนก่อนนะคะเสียงเนี้ยที่คุณย่าอยู่กับนายมะพร้าวในห้องอ่ะ
แต่แบบ อันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดามากนะ
ใช่ จะมาเป็นข้ออ้างว่าต้องไปโอ้โหแทงย่าตายขนาดนี้มันไม่น่าจะใช่
ครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะหอพักอยู่ห่างจากปากซอยประมาณ500เมตร ญาติของผู้เสียชีวิตมาที่เกิดเหตุด้วยอาการที่โศกเศร้าอะค่ะ น้องชายของผู้เสียชีวิตบอกว่า ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นย่าของนายมะพร้าวที่เลี้ยงดูนายมะพร้าวมาตั้งแต่เกิด
อื้อหือ
เลี้ยงมาตั้งแต่เกิด สาเหตุก็คือนายมะพร้าวก็คงป่วยทางจิตนี่แหละเมื่อ10 ปีก่อนนายมะพร้าวเคยถูกอดีตแฟนทำร้ายร่างกาย
ครับ
ใช้หินทุบหัวจนบาดเจ็บสาหัสสมองได้รับความกระทบกระเทือนเข้ารักษาอาการป่วยทางจิตเวชมาโดยตลอดกินยาต่อเนื่องแต่หลังๆไม่ได้กินยา
โอ้โห
นี่ไงคะ หลังๆไม่ยอมกินยาแล้วไม่รู้ว่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยหรือเปล่า
โอเค
ที่ผ่านมามันก็ไม่ได้มีเหตุการณ์รุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ครับ
นายมะพร้าวนี่ก็จะเป็นคนเงียบๆชอบนั่งเล่นเกมในโทรศัพท์มือถือ เขาก็พูดจารู้เรื่องนะ เคยทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่กับพ่อที่ชลบุรียังทำงานได้นะก่อนหน้านี้แต่พอคุณพ่อเสียชีวิตไปก็ไม่ได้ทำงาน
อืม ครับ
ก็กลับมาอยู่กับคุณย่าที่กรุงเทพ เมื่อคืนนี้ ได้คุยกับคุณย่านะคะได้คุยกับผู้เสียชีวิตนะคะน้องชายของผู้เสียชีวิตบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมารับไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลนะ
โอเค
ไม่ทันได้มารับดูสิคะมาเกิดเหตุสลดนี้ซะก่อน
เขารักษาตัวอยู่นะ ครับ รักษาตัวอยู่ จากเรื่องอะไร จิตเวช จิตเวช ใช่ ล่าสุดนี้น่าจะโรงพยาบาลที่ราชบุรี
โอเคนะ
ครับ เป็นสถานที่ แรกรับอะไรเงี้ย
ที่ผมไม่ได้พูดนี่คือ
เขากินยามาตลอด ยาที่เขาเคยกินเรื่องประสาทเนี่ย
ฟังนะ คือตั้งใจต้องนั่งสมาธิต้องตั้งใจมีสมาธิอะ ใช้เวลาใช้สมาธิ
ก็ตั้งใจว่าช่วงนี้
เดี๋ยวผมตัดมาตอนที่กระทืบข้าวเสร็จนะ กระทืบข้าวเลยเหรอ
ก่อนหน้านี้เคยเห็น กรี๊ดแบบเจ็บปวดอะพี่แบบคือเสียงเขา
โอเค ตอนนี้ก็ทำใกล้เสร็จแล้วนะครับ
แบบเสียงครั้งสุดท้ายเลย
นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ
ไม่ได้สังเกตอะไม่ได้วิ่งไปดูพี่ผมปกติเวลาช่วงนี้เขาทะเลาะกันอยู่แล้ว
นี่ ขุดหลุมเสร็จ ฟัง แล้วก็ปิดหลุมเสร็จด้วยนะครับ
เสียใจพี่ปกติเจอแกเช้าเย็นเนาะแกอัธยาศัยซอยนี้ทุกคนก็เสียใจหมด
แต่ว่ามันเหลืออีกหลุมหนึ่งอ่ะ มันเหลือ
โอ้โห
แต่มันเหลืออีกอย่างนึงครับที่ปลอดภัย
คือไม่อยากจะคิดถึงภาพในช่วงเวลานั้นเลยนะ
ค่ะ
ว่าคุณย่าตุ๋มจะ เจ็บปวดขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมครับคุณชมพู่สรันพัฒน์ได้คุยกับผู้ที่ดูแลหอพักแห่งนี้นะครับอพาร์ตเมนต์แห่งนี้นะครับ แล้วก็เจ้าของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ด้วยบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยได้รับการร้องเรียนว่าย่าตุ๋มกับหลานชายจะมีปัญหาทะเลาะหรือว่าลงไม้ลงมืออะไรกันนะครับ
โอเค
ไม่เคยมีปากเสียงอะไรกันด้วยนะฮะ พอทราบข่าวนี้ก็ตกใจกันมากไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เจ้าของอพาร์ตเมนต์บอกว่าตอนนี้กำลังรอญาติของย่าตุ๋มเนี่ยมาเคลียร์เรื่องห้องพัก เดี๋ยวจากนั้นคงต้องทำบุญกันยกใหญ่ทำบุญให้ย่าตุ๋มด้วยทำบุญอพาร์ตเมนต์ด้วย ในส่วนของเจ้าของหอเองบอกว่าตอนนี้ก็เครียดอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เพิ่งเปิดมาได้แค่ไม่กี่ปี ก็มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
เดี๋ยวคลิปต่อไปผมว่าผมจะตัดต้นไม้แล้วก็มาทำรั้วครับแบบ
ส่วนคนที่อยู่ใกล้อพาร์ตเมนต์แห่งนี้บอกว่า ย่าตุ๋มกับหลานชายพักอยู่ที่นี่ความจริง
คือทำรอบ
ย่าตุ๋มเนี่ยอยู่มาหลายปีแล้ว
รอบรอบบ้านเลยอ่ะ
หลานชายก็ไปไปมามาอยู่ที่นี่นี่แหละ แล้วเดินผ่านหน้าบ้านบ่อยด้วยทุกอย่างก็ดูปกติดีไม่มีพฤติกรรมจะบ่งบอกว่าเป็นคนที่จะใช้ความรุนแรง แต่เคยได้ยินข่าวว่านายมะพร้าวคนก่อเหตุเคยไปบำบัดรักษาเรื่องยาเสพติด
ก็เงียบๆนะ คนเงียบๆไม่ค่อยพูดอะไรกับใคร ก็มีบ้าง
นี่เนี่ย
กฎก็คือเหมือนกับว่า อาจจะโดนคุณยายว่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือโดนว่าเยอะหรือว่า ไปเดินไปข้างนอกไปนานอะไรเงี้ยกลับมาก็โดนว่าอย่างเงี้ยเคยมีก็มีบ้างที่เขาจะโดนว่าอย่างเมื่อวานเนี้ยผมเห็นเขาก็ออกมาผมเห็นก็คือออกมากดน้ำกดเนื้ออะไรไปปกติ แต่ส่วนตัวหลานเขาเนี่ยผมไม่เห็นเลย ก็คือเมื่อเช้าเนี่ย ผมเห็นตำรวจมาผมก็เลยสงสัยไปถามเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกมีการฆ่ากันตายตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเป็นอาจารย์กับ
เฮ้ย รถติด
ที่เสียชีวิตคุยกันประจำนะ คุยกันประจำเจอหน้าก็ทักทายกันประจำทุกวัน อยู่ๆก็ มีข่าวแบบนี้ขึ้นมา
คนในละแวกที่เกิดเหตุจะเรียกคุณย่าตุ๋มว่าอาจารย์นะฮะ
ค่ะ
คือย่าตุ๋มอายุ71แล้วแต่ว่ายังเป็นอาจารย์พิเศษสอนหนังสือในมหาวิทยาลัยนะครับ ยังดูแข็งแรงเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ ขณะเดียวกันนะครับพ่อค้าแม่ค้าขายอาหารตามสั่งในพื้นที่บอกว่าย่าตุ๋มเนี่ย รักหลานชายคนนี้มาก
โอเค
มาสั่งอาหารประจำคือมาสั่งข้าวให้หลานกินทุกวันเพราะว่าย่าต้องออกไปทำงานสอนหนังสือหรือว่าไปเป็นวิทยากรให้ความรู้กับหน่วยงานต่างๆก็ทราบอยู่เหมือนกันว่าตัวของคนก่อเหตุมีปัญหาเรื่องความเครียดต้องกินยารักษาอาการทางจิตใจ แล้วก็มีปัญหาเรื่องการเสพยาเสพติดที่เคยบำบัดในอดีตด้วย
เก็บ
อาจารย์บอกที่แกทำงานต่างจังหวัด
ของไว้ก่อนนะ
บางทีมะพร้าวไม่มีตังค์
ฝากไว้ด้วยนะอย่าบักนะ
ก็ โทรมาให้เรา
นี่ยิ่งตัวเถื่อนอยู่
โอนตังค์ให้มะพร้าวก่อนเดี๋ยวแกมาจ่ายให้อะไรประมาณอาจารย์ว่าห้ามกลับเกิน2 ทุ่ม
ตัวเถื่อนนี่ไม่ผิดกฎหมายนะแต่แบบ มันก็แค่แบบ frame rate ต่ำ
ว่า
แล้วก็ไอเนี่ยไอข้างบน
เมื่อวานนะคะเขากลับ
แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าอยู่กับป้าก็ปิดร้านก่อนเลยแต่ว่า
มีเยอะนะโอเค คือฟาร์มข้างล่างนี่คือเป็นฟาร์มชั่วคราวชั่วคราว
ใช่ค่ะเมื่อวานตอนเช้า อ้าวมะพร้าวไปไหนมาลูกเขาบอกว่าเพิ่งมาจากบ้านเพื่อนอาสาไปช้าเหรอ
เดี๋ยวตอนเนี้ยคือข้างนอกอ่ะจะเป็นฟาร์มถาวรละ
ไม่มีรถกลับเพราะว่าเขาไม่มีรถ
อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะผมสัญญา
ต้องเป็นคนนั้นเลย
อาจารย์น่าจะดุเขา
นะ อันนี้จะไม่ชั่วคราวละ
หนูคิดว่างั้นนะคะ ค่ะ
เพราะบางทีอาจารย์หน้า
อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มแบบฟาร์มฉุกเฉินโอเค
เข้าใจว่าอาจารย์มาเรียนหนังสืออาจารย์ก็
เผื่อฟาร์มนั้นระเบิดไง
แต่พอเขาเยี่ยมเขาก็ไม่ได้
ก็มาเอาเข้าฟาร์มนี้ดิ
ผมว่าเดี๋ยวอาจารย์ต้องระวังนิดนึงนะ
ก็จะได้มีข้าวกินไง
ไม่ใช่ว่าอาจารย์ไม่ใช่ว่า คุมได้อยู่
ชาลาด
ส่วนนายมะพร้าวเนี่ยถ้าตรวจสอบแล้วพบว่ามีอาการทางจิตจริงก็ต้องบำบัดรักษาต่อนะฮะ
ค่ะ
แต่โทษไม่ได้หายไปนะครับหลังจากรักษาหายก็กลับมารับโทษตามกฎหมายนะฮะ
ค่ะซึ่งตอนนี้ศพของยะตุ๋มเนี่ยไปชันสูตรนะคะแล้วก็จะให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาในมะพร้าวก็ถูกควบคุมตัวสอบปากคำที่สน.ลาดพร้าว
ครับ
คุณผู้ชมพาไปดูที่สงขลาอันนี้ก็เป็นเหตุสลดแล้วก็เป็นลักษณะของเครือญาติกันลุงไม่พอใจหลานเขยหาว่าหลานเขยมาสนิทสนมกับภรรยาของตัวเองเกินไปสนิทเกินเหตุ
อ๋อเหรอ
โอ้โหแต่ลุงเองก็ทำเกินเหตุถึงขั้นไปดักรอที่จุดรับซื้อน้ำยาง
เดี๋ยวผมจะ
ยิงใส่เลยนะคะยิงใส่หลานเขยกลางหลัง2 นัดแล้วตัวเองก็หนีไปหลานเขยคือตายเลยแต่สุดท้ายหนีไม่พ้นโดนตำรวจจับจนได้นะคะ
ผู้ต้องหา แต่นี่หลานผมยิงกี่นัดสองนัดสองนัดครับ ใช่ ผมทำงานกับแฟนผมโอเค ซึ่งปืนอยู่ไหนนะตอนนี้ ผมสัตว์ดีครับผมยอมจะตัดเรื่องบางอย่างนั่นนะครับ ครับที่เราตัดบางอย่าง
โอ้โห เนี่ย
จากคุณให้ยิงครับ
คือ
ต้องกันครับ
ชาเนี่ย
นี่ค่ะทางเจ้าหน้าที่ของสภ.
ปั๊มปุ๋ยได้ตลอดชีวิตอะ
ควนมีอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา
ครับ
ผู้กำกับสภ.ควนมีไปเองไปล้อมจับผู้ก่อเหตุคนนี้นะคะ
เดี๋ยวอนาคตผมจะแบบ
นายมูชารัตน์ขันมาอายุ 51ปีค่ะ
ผสมอัน NPC แล้วก็มาทำฟาร์มอัตโนมัติคือแบบ
ไปจับได้ในป่าสวนยางนะคะในพื้นที่บ้านต้นเมาหมู่ 7ช่วงบ่ายเมื่อวานคือเหตุการณ์เกิดขึ้น
คือทำอลังการงานสร้างอะคือแบบ ทำ hopper ให้ NPC เก็บแล้ว
สายๆเมื่อวานไปมาก็จับได้แล้ว
hopper รถรางมันจะดูดไป แล้วก็ไปวางไว้ที่กล่องนี้
คือตัวนายมูชารัตน์นี่แหละชักปืนลูกซองสั้น
ชาราด
ยิงนายอิสดาเระ อายุ45ปีหรือในเระเขาเรียกกันสั้นๆว่าในเระเป็นหลานเขยนะคะ
ครับ
ในเระเนี่ยเสียชีวิต ที่จุดรับซื้อน้ำยางสด ที่บ้านตระเหนือหมู่11ตำบลจะโหนงอำเภอจะนะ10 โมงเช้าเมื่อวานโดนยิงเข้ากลางหลังนะคะ เข้ากลางหลังนัดหนึ่งแล้วก็ศีรษะด้านหลังอีกนัดหนึ่ง
โอ้ดู
หลังก่อเหตุนายมูชารัตน์คือขี่รถจักรยานยนต์ห
ไม่ เดี๋ยวผมตัดมา
นีกลับไปบ้านที่อยู่ในพื้นที่คาบเกี่ยวกัน
เดี๋ยวผมว่าคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ
แล้วก็ไปซ่อนตัวป่าสวนยางข้างบ้านตำรวจเลยล้อมนะคะ
ตอนนี้ฟาร์มผมก็ตอนนี้ผมได้ทำฟาร์ม เตรียมฟาร์มไปเรียบร้อยนะครับ
แล้วให้ลูกมาช่วยเจรจาสุดท้ายก็เลยออกมามอบตัวแล้วรับสาร
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ